สวัสดีครับคุณผู้ชม NBT พาท่านมาชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกครับระหว่าง บีจี ปทุมยูไนเต็ดกับราชบุรี มิตรผล FC จากสนามลีโอสเตเดียม บีจี ปทุมยูไนเต็ดซึ่งเป็นจ่าฝูงและก็เป็นแชมป์ไปแล้วนะครับ28 นัดมี 74 คะแนนขณะที่ผู้มาเยือนอย่างราชบุรีนั้นอยู่อันดับที่ 6 นะครับ
ไปเริ่มกันที่เจ้าบ้านนะครับวันนี้เนี่ยมาในระบบ 3-5-2 นะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับวันนี้ราชบุรี มิตรผล FC ครับมาในระบบ 4-5-1 นะครับ
เอาละครับผู้ตัดสินนาทีชูสุวรรณเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันครับราชบุรี มิตรผล FC ครับทีมเยือนในชุดเสื้อและถุงเท้าสีส้มได้เขี่ยเริ่มเกมก่อนครับ จะให้ดิโอโก้ได้ครับดิโอโก้พลิก หนีตัวประกบแล้วก็ตามมาเปิดลูกนี้โดนมงสกัดออกมายังเก็บตกได้ครับสารัตสพลชมชนครับไหลออกขวามาสันติภาพจันงอมครับตะลุยแล้วเปิดคอสลูกนี้ดิโอโก้ได้มงแต่ว่าข้ามคานครับ
โอ้เอาละครับเริ่มเข้าเป้าคำเป้าใกล้ๆเข้าไปเรื่อยๆแล้วครับจังหวะเปิดเมื่อสักครู่ของสันติภาพนะครับแต่ว่าเดียโก้หรือซันโตเนี่ย ครับภาพช้ากดไม่ลงครับมันเหมือนโหนมงไปนิดนึงครับบอลก็โด่งข้ามคานออกไปครับทิศทางก็ไม่ได้ด้วยครับลูกนี้
เอายังไงดีเดียโก้ไหลมาให้กับสารัต สารัตกลับไปที่เดียโก้ เดียโก้ฝากมาที่ปฐมพลครับต่อมาถึงสุบัญญาโยกจังหวะนี้แล้วยิงหูข้ามคานไปครับโยกจนกฤษณานนท์นี่เสียเหลี่ยมไปแล้วครับ ต่อมาที่ปฐมพลให้เดียโก้เดียโก้ยิงดื้อๆเลยครับไม่เข้ากรอบครับ
โอ้พยายามง้างยิงด้วยซ้ายครับจังหวะนี้แต่ว่ามันน้ำหนักก็ไม่ได้ทิศทางก็ไม่ดีครับ
ตะลุยขึ้นมาธนาเศรษฐ์ให้มาที่ลองจิวลองจิวจะแหวกไปลองจิวยังไปได้ไหมไปได้สุดท้ายก็บอลออกครับ
ครับก็ลูกนี้พัวพันไว้ก่อนเลยครับดูภาพช้าครับเนี่ยพยายามใช้ความสามารถเฉพาะตัวกระชากเข้าไปครับแล้วก็เบียดครับใช้ไหล่โอ้โหจังหวะที่ล้มลงไปนี่แม่เหมือนเกี่ยวกันล้มนะครับแต่ว่าก็ไม่มีอะไรครับ
มองถ้าไม่ทันว่าใครทุ่มแต่ตอนนี้ปฐมพลไปเอาบอลมาให้กับเจนรบจับแล้วจิ้มลูกนี้ กำพลครับยังล้มตัวแต่ครุบได้ครับ เจนรบนี่ก็ฤดูกาลนี้นี่เหมือนกลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งนะครับเจนรบงัดลูกนี้ให้กับสันติภาพโอ้โห มาแรงจริงๆครับสิทธิโชคกันหนูครับโอ้โห ต้องไปขอโทษสันติภาพจันง่อมเลยครับกระโดดมาทั้งตัวเลยครับ
เนี่ยครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับสิทธิโชคมาป้าบเขาให้ครับโอ้โห ลูกนี้นี่ตื่นโอ้โหลุกขึ้นมานี่มีเหมือนจะแบบแต่ว่าพอเห็นหน้ากันก็พวกกันนะ
มาที่สุมัญญาสุมัญญาได้เปิดลูกนี้เกี่ยวครับปฐมพลและซัดลูกนี้เข้าไปตรงตะข่ายครับบีจีปทุมยูไนเต็ดขึ้นนำ1-0จากปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ครับ
โอ้สุดยอดครับจังหวะนี้ต้องบอกว่านึกว่าจะเสียจังหวะไปแล้วนะครับแต่ว่ายังเอี้ยวตัวตวัดยิงได้สำเร็จครับ
ดูจังหวะที่เป็นประตูขึ้นนำของ บีจี ปทุมจากปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์เนี่ยครับจังหวะนี้ต้องชมสุมัญญาครับเปิดบอลมาครับโอ้โหแล้วเปิดแม่นด้วยครับ เหมือนจะเสียหลักบอลจะหลุดออกอยู่แล้วครับสุมัญญาเกี่ยวมาแล้วเปิดให้ปฐมพลครับจับจังหวะแรกดูเหมือนบอลมันจะไม่เชื่องเท้าครับแต่ว่ายังเล่นช็อตแก้ไขได้ดีครับยิงลูกนี้เหมือนยิงโดนไม่เต็มแต่มันกลายเป็นดีครับบอลมันไปกระดอนกระเด้ง
เรียบร้อยครับเป็นประตูขึ้นนำของ บีจี ปทุม
คือบทจะได้ครับนี่ทำยังไงก็ได้ครับเอาเลยครับ แล้วมีเดียโก้ประคองอยู่ให้มาที่เดียโก้งัดลูกนี้ต่อมาเจนลบให้มาคืนที่เดียโก้จะยิงแต่ติดลูกวูดแลนด์โอ้โหแต่ยังได้ฟรีคิกระยะอันตรายครับวูดแลนด์ไปฟาวเดียโก้ลุยซันโต้ครับ
โอ้โหระยะหวาดเสียวครับนี่โอ้โหเนี่ยจังหวะจิ้มไปแล้วครับ แล้วก็โดนยกเท้าขึ้นมาขวางชัดเจนครับลูกนี้ฟาวล์
ให้เล่นได้แล้วนะครับเขี่ยเปลี่ยนจุดแล้วเดียโก้ซัดลูกนี้ข้ามคานครับ
เล่นสูตรครับเขี่ยมาให้แล้วจะปั่นด้วยขวาครับให้โค้งแต่ว่าลูกนี้มันมุดช้าไปครับ
สุมัญญาจิ้มลูกนี้จะให้สารัตปรากฏว่าไปจ่ายพลาดครับคาราบูเอได้บอลแล้วจิ้มต่อมาให้สิทธิโชคกันหนูจะโยกเข้าในไป โดนสกัดโดยสันติภาพแล้วก็ไม่ฟาวด้วยนะครับจิ้มโดนบอล ไปมุมเล่นสั้นนะครับของราชบุรีคาราบูเอกับลองจิว ฝากมาให้กับธนาเศรษฐ์เปิดลูกนี้เอาได้มงด้วยปวินวัฒน์ แต่ไม่เข้ากรอบครับโอ้โห นี่ครับมีเจนรบเนี่ยมาช่วยแล้วเนี่ยไปโดนฉัตรชัยชนครับเจนรบสำเภาดี เดียโก้โชลีลาทักษะกระดกแล้วจ่ายลูกนี้ยังสวยมาที่สันติภาพยิงยัดซัดลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ
โอ้จะโหดไปไหนครับสันติภาพลูกนี้แต่จ่ายตัดหลังสวยมากครับแล้วมาเข้าทางของสันติภาพไม่เปิดครับนี่ดูภาพช้าครับ แกวิ่งเข้ามาในเขตโทษแล้วเห็นกองหลังอยู่ห่างซัดเลยครับโอ้โหแต่ว่าจังหวะนี้มันเหินข้ามคานไปครับ
คนที่เสียดายคนคือเจนรบครับ <laughs> แต่รอจังหวะเปิดอยู่เอาละครับผู้ตัดสินนาทีชูสุวรรณครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกนะครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ด ออกนำราชบุรีมิตรผล FC อยู่1-0ครับ ครับมาดูการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเกมนี้จะจบลงแบบไหนอย่างไรครับ กลางโค้ชโอ่งดุสิตครับ มี โค้ชงวนสุรชัยและก็ผู้ช่วยโค้ชโอ่งก็โค้ชบอยฮะสุรชัยคมสิงห์อ้าวแต่จังหวะนี้ราชบุรีเสียท่าเสียบอลในแดนตัวเองโอ้โห แต่ว่าสุมัญญาปุริสายครับยิงลูกนี้ไม่เข้าอย่างเหลือเชื่อครับ
เดียโก้หลุยส์ซานโตครับได้บอลแล้วไขว้มายิงลูกเดียวโอ้โหห่างไปเยอะเลยครับ
โอ้โหเนี่ยเจนรบขยันไปไล่บอลมาแล้วเดียโก้ครับดีดต่อให้กับสุมัญญา นี่ส้มหล่นมาแล้วนะครับเนี่ยโอ้โหเดียโก้ตอกส้นมาเน่งๆสุมัญญาโอ้โห ยิงปริ้นกินไซก้อยโอบอลนี่สายออกไปครับ วิกเตอร์เปิดยาวพุ่งขึ้นหน้ามาปฐมพลพักอกให้สันติภาพเอาครับฉกบอลหนีเกียรติศักดิ์ไปแล้วจ่ายลูกนี้ให้กับเจนรบคืนย้อนกลับมาแล้วโดนสกัดผู้ตัดสินเห็นได้เปรียบให้บอลเดินต่อไปนะครับ สุมัญญาต่อมาที่เดียโก้สับขาแล้วเปิดลูกนี้ยังติดธนาเศรษฐ์สุจริตธนาเศรษฐ์แต่สกัดทิ้งออกไปก่อนครับ โอ้โห
เสียฟาวล์นะครับจังหวะนี้เดียโก้หลุยส์ซันโตเข้าช้าไปครับ
ออกขวาสุดไปที่ทศพลชมชนเปิดยาวพุ่งขึ้นมาแล้ววิ่งเบียดกันตรงนี้ปวีบังได้จังหวะแรกโอ้โหแต่เกี่ยวแล้วเหมือนจะโดนแย่งคืนโอ้เจนรบแต่เจนรบเกี่ยวไม่ขาดครับสุดท้ายกำพลครับคว้าไปได้ครับธนาเศรษฐ์เปิดฉลับมาเข้าทางโรเลอร์ไหลย้อนหลังคาราบูเอยิงลูกนี้แต่ว่าไปตรงตัวชัดชัยครับ
ก็ยังเอาอยู่ครับฉัตรชัยจังหวะนี้เบาเกินไปครับแล้วมันก็ยืนอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับ
ยิงลูกนี้นี่บทเลียดไปหน่อยครับ เดียโก้มีทางปวีขวางอยู่ให้ย้อนกลับมาปฐมพลให้มาที่เดียโก้ โอ้ยังต่อมาให้กับเจนรบได้ดีครับเจนรบดึงจังหวะหนีเกียรติศักดิ์แล้วเปิดลูกนี้ต้องชกทิ้งมาก่อนกำพลคาราบูเอเอาแปะมาเข้าทางสารัตยิงยัดก็ติดบล็อกคาราบูเอได้อีกทีหนึ่งคาราบูเอโดนสารัตเข้าไปเบียดสุดท้ายสารัตไปฟาวคาราบูเอครับ
<laughs> จังหวะนี้สารัตอยู่เย็นเนี่ยไม่ยอมครับโดนเสียบอลก็ตามไปแซะตามไปแซะจนนี่คาราเว่โมโหครับ
ทิติพันธ์ต่อกลับมาสารัตเจนรบรออยู่แทงขึ้นมาเจนรบสำเภาดีวิ่งเลี้ยงลายไม่ล้ำหน้าแล้วยิงลูกนี้ บอลหลุดกรอบออกไปครับ จังหวะที่เจนรบครับเบียดเอาชนะปวีมาได้ครับโอ้โหแต่ว่ายิงหักข้อมากไปหน่อยครับ คาราบูเอเปิดเปลี่ยนแกนออกขวาสุดมาที่ลองจิวพักอกลงพื้นหาจังหวะเปิดอยู่ลองจิว จี้ต่อมาให้ปาตินโยโดนชาตีแย่งไปดื้อๆเลยครับยอดเยี่ยมครับชาตีเปิดขึ้นหน้ามาแล้วเดียโก้เบียดเอาชนะกิษณานนท์แล้วไม่ฟาวเดียโก้มีตัวขวางอยู่หนึ่งคนเลี้ยงจี้แล้วโอ้โหจ่ายเผื่อไปหน่อยครับจ่ายลึกไปก็เลยโดนกำพลครับตัดได้แล้วราชบุรีไม่สนแล้วครับลุยโต้ขึ้นมาบ้างครับลอสเซมี่คาราบูเอ พลิกหนีสารัตให้ไปที่โรเลอร์ให้เผื่อไปหน่อยโอ้โหสุดท้ายโรเลอร์ไม่ทันครับบอลออกไปอย่างน่าเสียดายเปิดต่อมาให้กับเกียรติศักดิ์เปิดบอมเข้ามาได้มงด้วยปาตินโยแต่ว่าฟาวครับโดนจับฟาวไป
เนี่ยภาพช้าเปิดโค้งเข้ามาแต่เหมือนไปกระแทกก่อนครับ ไม่มีอะไรครับจังหวะนี้เป็นฟรีคิกของ BG ปทุมครับ
มาลุ้นฟรีคิกของ บีจี ปทุมจังหวะนี้กันครับทิติพันธ์พ่วงจันทร์อยู่ที่บอลแล้วก็วิ่งมายิงลูกนี้ข้ามขาออกไปครับ
ก็ถือว่าได้ลุ้นแล้วครับปั่นลูกนี้ธิติพันธ์กำลังขายังดีครับลงมาใหม่
ซีโร่ฉัตรทองไปเอาบอลมาได้ครับซีโร่ ดึงจังหวะเปิดให้กับเดียโก้ยิงไม่เต็มครับโดนเบาไปหน่อยครับเลย <laughs> เบาเข้ามือกำพลครับลูกนี้ เปิดลูกนี้มากำพลชกโดนบางๆบอลมาเข้าทางลงจิโอไปกล้าเล่นควายหน้าปากประตูตัวเองโมโหเกือบไปครับ โอ้โหดีว่ากำพลยังช่วยเซฟเอาไว้ได้โอ้ลองจิว เปิดลูกนี้มาบอลคุกคิกวุ้นลั่นจิ้มติดชัดชัยโอแล้วยิงลูกนี้ข้ามคานอย่างเหลือเชื่อครับปาตินโย
หมูหกครับปาตินโยเจ้าตัวก็เสียดายครับแต่ว่ามีการเช็ค VAR นะครับเดี๋ยวสักครู่ครับจะมีอะไรหรือเปล่า เหมือนจะไปโดนมือทศพลนิดนึงแต่ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ
โจเซ่ปอเตเลียครับฝากมาที่ลองจิวปอเตเลียให้คาราบูเองัดลูกนี้ย้อนหลังปาตินโยตามไปเก็บได้แต่ว่าโดนทศพลครับสกัดทิ้งได้ทันปฐมพล ให้บอลต่อมาเปิดลูกนี้มาถึงเดียโก้จนได้ครับเดียโก้ไหลต่อมาที่ซีโรจน์ฉัตรทองซีโรจน์ฉัตรทองพาบอลลุยมามีลูกวุ้นลั่นขวางอยู่ซีโรจน์ฉัตรทองซีโรจน์โยกหาจังหวะเปิดนู่นเดียโก้วิ่งอ้อมไปแล้วซีโรจน์วนมาแล้วเปิดให้กับเดียโก้จนได้แล้วยิงยัดมันดื้อๆแต่ว่าเบาเกินไปครับ โอ้กำพลก็เลยเซฟได้แต่ต้องชมครับรอกันจนม้วนหากันจนเจอครับโอ้จนได้ยิงเอาแล้วมาใหม่ครับปฐมพลให้ลูกนี้เดียวก็ปล่อยผ่านมาได้ซีโรดบ้างเจอโรเลอร์สกัดทิ้งบอลยังไม่ออกต้องช่วยกันสกัดอีกทีครับราชบุรีบอลบอมมาหน้าปากประตูซีโรดมงชงมากระโดดยิงลูกนี้2-0ครับเดียโก้หลุยส์ซานโตยิงประตูที่2ให้กับบีจีปทุมเลยครับ
เอาจนได้ครับเดียโก้หลุยส์ซานโตไม่ปล่อยให้พลาดเป็นครั้งที่2ครับ ขอสัก1สกอร์ครับยิงเพิ่มเป็น7ลูกครับสำหรับเดียโก้หลุยส์ซานโตครับ
ต้องชมสันติภาพจันง่อมอีกแล้วก็เปิดกระโดดมาแล้วซีโรจน์ฉัตรทองครับมงชงนี่ครับเอาชนะฟิลิปโรเลอร์มงชงกลับมาหน้าปากประตูแล้วเดียโก้ครับ ปราดเข้ามายิงลูกนี้เข้าไปเนี่ยครับ โอ้โหมีตัวพยายามเข้ามาสกัดแต่ว่าไม่ทันน่าจะเป็นปวีณวัฒน์แหละครับ
เอาละครับประตูที่2ของเกมนี้ครับเดียโก้หลุยส์ซานโตแล้วก็เป็นประตูที่7ของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ
ฉัตรชัยครับแปสั้นๆให้เพื่อนและผู้ตัดสินนาทีชูสุวรรณก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันที่ลีโอสเตเดียมครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเอาชนะราชบุรีมิตรผล FC ไป2-0ครับ
ZENSE Football.